เอาละครับผม สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชม สวัสดี FC ที่ติดตามอยู่นะครับผม เกือบบ่ได้มาแล้วล่ะมื้อนี้ ปวดท้อง ปวดท้องมาก ว่าจะบ่ได้ลงให้แล้ว มันปวดท้องหลายครับ แต่ย่านว่ารอ ตอนนี้ก็ยังรู้สึกปวดท้องอยู่ ปวดท้องครับ ปวดท้องประจำปีนะครับผม ปวดท้องหลาย พูดให้เป็นนะครับผม ปวดมาก ปวดจริงๆ ว่าจะบ่ลงให้จริงๆแล้ว ในใจว่ามื้อนี้จะหยุดละ หยุดลงก่อน ปวดท้องหลาย แต่ก็กังวลอยู่ตลอด คิดตลอดว่า เขาจะรอกันบ่ครับ เขาจะรอกันบ่ครับ ก็ย้านมีคนรอเนาะ อาจจะมีคนรอหรือว่าไม่มีคนรอ ก็ย้านหายออกไปเบิดเนาะ คือว่า ช่องเจ้าของก็บ่ยอมมาลง ประมาณนี้เนาะ แล้วบางทีหายไป คือว่ามันธุระจำเป็นมากๆอะนะครับ ก็ปวดท้องบ่สำบายนี่ล่ะ ข้อเดียวนี่ปวดท้องหลาย มื้อนี้ก็ยังปวดท้องหลาย ก็ยังมาลงให้คือเก่าครับ เป็นเพียงแนวทางนะครับผม ถ้ายังมักก็ดูเป็นเพียงแนวทางไปก็ได้ครับผม มารับชมดูเป็นแนวทางกันไปครับ มื้อวานนี้ฮานอยเฮาเป็นจั่งใดครับ โอเค ฮานอยเฮากะสายรูดอาจจะเข้านะ สายรูดกับสายเจาะ ถ้าผู้ใดมักกะ บ่มักกะผ่านนะเนาะ เฮากะบ่ว่ากันนะครับผม ไผใส่ว่าสิบ่ถิ่มกัน ใส่ว่าสิมี โอ้ ปวดท้องก็ยังฮ้องเพลงได้ ปวดท้องก็เลย อาการมันจะเป็นแบบประมาณนี้แหละ มันปวดท้องหลาย ปวดท้องว่าจะบ่ได้มาแล้ว เฮาก็มาคือเก่า เมื่อวานนี้เฮาลงให้ฮานอย สายรูดเข้าครับ สายเจาะเข้าครับ เข้าแล้วก็ขอให้หยุดนะครับ ให้เล่นตั้งแต่นอยแรกๆไว้นะ ถ้าใครตามของช่อง Tomนิต ของเฮาครับ ถ้าใครตามช่องเฮา เมื่อวานนี้ครับ มาดูฟังผลฮานอยกันจักหน่อย เมื่อวานนี้ผลฮานอยออก780พิเศษ เขาครับ80นะครับผม เฮาได้จอ80ไว้ให้อยู่ ส่วนล่างออก26สายลูดเข้าครับ2ลูด2ฟัน2วิ่ง2เมื่อวานนี้ ก็เข้าอยู่ครับ ส่วนปกติออก992 2กับเขาครับ สายลูด ล่างออก35ถ้าเข้าแล้วก็ขอให้หยุดอ่ะโลเจาะเขาเจาะเข้าแล้วครับฮานอยพิเศษหยุด ต้องหยุดนะครับผมถ้าไม่หยุด ตายไปแล้วละเนาะถ้าเขาว่าหยุดครับ เป็นเพียงแนวทางนะครับ ไม่มีใครเข้าได้ตลอดเนาะกับต้องหลุดบ้างเป็นธรรมดานะครับ แต่เฮาเขานะทุกวันที่ผ่านมาก็ยังเข้าอยู่นะ ถ้าใครได้รับชมนะครับถ้าใครบ่มักก็คงจะจากกันไปหลายแล้วล่ะครับเพราะว่า ก็รู้อยู่ครับยอดติดตามอาจจะลดลงแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผมนะ เข้าบ้างหลุดบ้างเป็นธรรมดา ชอบไม่ชอบก็เป็นธรรมดาใครจะทำให้ชอบทุกคนก็คงเป็นไปไม่ได้ครับ มา VIP ออก165ล่างออก05หลุดเลยครับผม นี่แหละครับถ้าเขาแล้วขอให้หยุดไม่ต้องไปต่อไม่ต้องเอาเยอะครับโลภมากมักจะลาภหายต้องเชื่อคำนี้มันมีอยู่จริงครับ ขอให้มันเข้าเถอะหนาเนาะขอเข้าแล้วก็หยุดพ่อครับผม มาฮานอยประจำงวดวันที่วันเสาร์นี่ครับผม6 มีนาคมมื้อนี้ครับวันเสาร์ เด่นครับ สายลูดฟันธงไปที่6ครับ6ลูด6วิ่ง6ลูด6ฟันธง6 6ตัวแดงครับตัวเน้น60 62ตัวแดง60 62 6จับคู่ครับ65 68ลูด6ลูด6ฟันธง6ฟันธง ลูด6วิ่ง6ประมาณนี้นะครับเนาะสายลูดขอไปที่ตัวเดียว ตัวเดียวคือ6มักกะจัดบ่มักกะผ่าน ต่อมาเลยครับผม2เด่น6กับ2 2จับคู่ครับ20 25 28 20 25 28มักบ่ครับแนวทางมื้อนี้มักบ่เจ้ามักบ่ ยุ่งยากหลายปวดท้องกับปวด แมวก็เลี้ยงตลอดโอ้ ต้องไปเก็บขี้เก็บเยี่ยวให้อาหารนำครับผม กับบางทีก็กว่าจะว่างได้แล้วก็ปวดท้องนำมื้อนี้มันก็สายมากๆครับณเวลานี้เที่ยงกว่าแล้วนะครับผมที่ลงให้มาท่านกับท่านเนาะมักกับมักถ้าบ่มักก็ ผ่านก็ได้ครับผม ตัวกันครับ05 08 85กัน3ตัว05 08 85จัดไปครับผม10ตัวเจาะ1ตัวลูด สายลูด ฟัน6ลูด6วิ่ง6 10ตัวเจาะเฮากะไม่การันตีว่ามันจะมาได้ 100% แต่ ก็อยากให้เชื่อมั่น เข้าได้หลุดได้หลุดได้ก็เข้าได้เราต้องเชื่อมั่นกันด้วยนะครับผม เข้าบ้างหลุดบ้างนะอาจารย์ดังดังแบบคนติดตามเป็นหมื่นเป็นแสน เขาก็เข้าบ้างหลุดบ้างแต่นี่คนติดตามขี้มดฝากให้กำลังใจแชร์ให้ผมด้วยนะแชร์ให้ผมด้วยสำหรับคนที่ใจตรงกันว่าเฮาเว้าตรงๆนะครับคนอาจจะบ่มักหรอกต้องเว้าอ้อมๆคนถึงจะมักแม่นบ่ครับผมมา จับ3ตัวครับ060 660 360อีก1ตัวครับ362เพราะว่าเฮาเน้น60เฮาก็เลยจับ60ไว้3ตัวเป็นเพียงแนวทางนะครับผมแนวทางตัวเลือกทั้งนั้นเลยวิเคราะห์สถิติคำนวณออกจากตัวเลขทั้งหมด นะครับผมก็ ฝากแชร์ให้ช่องน้อยๆของผมด้วยนะครับให้มีคนมาดูด้วยนะครับท่านผู้ชมที่คนยังอยู่น้ำกันคนยังหักยังแพงกันก็ฝากแชร์ด้วยนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณนะครับที่มารับชมขอให้มีความสุขหลายๆรุ่งเรืองเฮง ก็มื้อนี้มาสายแน่เพราะว่าปวดท้องหลายครับผมไปเจอกันคลิปหน้า